เริ่มต้นเบรกนี้เตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองกันนะคะ มีลูกตัวเล็กๆเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันให้ดีดูแลอย่างใกล้ชิด หลังจากเหตุการณ์นี้มีเด็กชายอายุประมาณ 3-4 ขวบ น้องมายืนกลางถนนกลางดึกเลยนะคะ เคราะห์ดีที่รถบรรทุกพ่วงและรถตู้ขับไม่เร็วไปชมภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะชมภาพไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถตู้คุณผู้ชมขับอยู่กลางถนนแบบนี้แล้วก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
โอ้ย
ลูกศรสีแดงเนี่ย
อืม
นี่คือเด็กชายยืนอยู่กลางถนนแล้วรถบรรทุกพ่วงก็จอดอยู่
โอ้โฮน่าหวาดเสียวมาก
ไม่รู้ว่าลูกใครทำไมถึงปล่อยมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็สอบถามเจ้าของโพสต์เนี่ยคุณพลวัฒน์ศรีพาซึ่งเป็นพนักงานขับรถรับส่งเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริเวณบางบานสายในบ้านครูมอนที่จะมุ่งหน้าไปที่ว่าการอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คือก็บอกทุกคนเนี่ยที่วิ่งเส้นทางเนี้ยรู้ดีว่าเส้นทางนี้ตอนกลางคืนจะมืด
อืม
ไฟจะน้อย ก็จะใช้ความเร็วในการขับตอนนั้นประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ เขาขับช้า
ขับช้าระหว่างนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรถบรรทุกพ่วงเนี่ยถึงชะลอ
เออ
ตัวเองก็เลยเปลี่ยนเลนพอเปลี่ยนเลนปั๊บอ้าว
โอ้โฮชัดเลย
มีเด็กน้อยยืนอยู่แบบนี้แล้วน้องก็ยืนคาไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ตรงไหน แต่สังเกตเห็นพี่คนนี้ค่ะเสื้อม่วงเขาเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงนะ
อืม ครับ
ลงมาอุ้มตัวเด็กแล้วก็พาเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย หลังจากนั้นคุณพี่คนนี้ค่ะที่เป็นคนขับรถตู้ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป ก็วางใจละว่าน้องเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนที่เขาไปเจอมันช็อกความรู้สึกไงคุณ
ครับ
ใครจะคิดว่าจะมีเด็กน้อยอายุ 3-4 ขวบมายืนกลางถนนแบบนี้
โอ้โฮ อืม
เพราะฉะนั้นต้องนำเรื่องนี้มาเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ
ดีนะไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
อืม